ฮัลโหลฮัลโหล
มีผู้หญิงไหมครับ
I try, of course.
เมื่อกี้มึงก็ด่าไปทีนึงแล้วนะ
เมื่อกี้มันคือตาที่แล้ว
เลยหน้าขอดูหีหน่อย
อาจจะเป็นโรคจิตแต่เขาไม่ได้
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีคุยไอ้สัตว์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ไอ้เหี้ยแม่งทางเข้าแบบโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยบอส
ทำไมไม่หลับไม่นอนครับ
มันเป็นคนต่างประเทศนะ
ทำส่ง
Where you from?
สิงคโปร์
สิงคโปร์
ไหนนะ
ไอ้
อย่างไรนะ
ไอ้เหี้ยสิงคโปร์สิงคโปร์สำเนียงไทยจัดๆเลย
ชอบทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเชื่อทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เข้ามาดิ
เฮ้ยอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง นี่นี่
ด้านล่างอ๋อด้านล่างอ๋อ
นี่นี่ซ้าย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 
ปิดแม่งเลย
เออนั่นแหละปิดแม่งเลย เออดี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 
One enemy remaining.
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
เนี่ยมันอยู่ล่างเนี่ยมันอยู่ล่างเนี่ยมันอยู่ล่างเนี่ย ไอ้ควาย แน่จริงมึงออกมาดิแน่จริงมึงออกมาดิ
ผิด
อ้าวได้คิวได้คิวให้กูด้วยเนี่ย
ผิด
เหี้ยมันจูด
เฮ้ยอย่าไปแซ่ อย่าแซะอย่าแซะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างใน เฮ้ย โดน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  no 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 บายให้เลย เฮ้ยเอาเอาเอาเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วบาย ไอ้เหี้ยโดนขังอยู่ข้างใน what the fuck
ปิดแม่งปิดแม่ง
เฮ้ยเชฟเชฟมึงห้ามใช้ปืนนั้นมึงขายขาย
ขาย
ขาย
Need a drop. Thanks.
โอ้โอ้ Jesus นี่มันปืน
ผมไม่นี่เอามา
เออเนี่ยกูปิดทางมาแล้วกูปิดทางมาให้แล้ว
เข้ามาหน่อย
ไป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 
มาแล้วกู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 มาแล้ว
หลังเอา
Spike down B.
ทำไมแกไม่ดูขวา
เชี่ยไม่มีใครดูเลยเชี่ยเออทุกคนเออมาเลยเออแดกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บหนักนะ
Last player standing.
ได้น่าเจ็บหนักได้น่าเจ็บหนัก เออนั่นแหละเก็บปืนเก็บปืนกูเก็บปืนกู วาง spike
มาแล้วมาแล้ว มาซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เชี่ยงง
แต่ก่อนมีสิทธิ์พูดได้เลย
ไอ้ก่อนพูดเลย What your name เลยนะ เป็นกูไทยกว่าไอ้สัตว์
My name is yeah.
เฮียเฮียไอ้สัตว์
ได้ยิน
My name is Secret.
เอ้ามันชื่ออะไรนะซิกเหรอ
Break them.
เหลี่ยมซิก
เหลี่ยมสิ เดี๋ยวกูก็เอารับพี่ซีด
Be faster.
ไปไปไป ไป
เข้ามาเข้ามา
สวัสดีครับ
คุย
On the door, on the door.
โอแฮมโอโอแฮมนะโอ
แพนดี้
KO แพนไอ้ควาย
เฮียไอ้นางโง่
สวัสดีมันขึ้นหรือไงวะ
For you.
Plant the bomb, plant the bomb.
เอาดิ
กูจะรู้ตัวไอ้
Plant the spike.
Last player standing.
ไอ้นางโง่เฮีย
Spike down A.
เฮ้ย
มาแล้วครับ
เอ้ยเอ้ย ไม่โดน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เชี่ยโอหน้าโง่ไอ้สัตว์ What the fuck โอ What are you doing หา
อยู่ดู
ไอ้เหี้ย
มันแท็บ
เว้ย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  กูไม่สน
เฮ้ยปืนกูเอามา
กูยิงเค
อุ้ยอุ้ยขวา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 
Last player standing.
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยอะไรครับ เนี่ย
Spike down mid.
อีบ้านจริงๆด้วยชื่อมัน
เออ ทีเงี้ยนะเสือกโหดไอ้เหี้ย
มึงไปชมมันทำไมอ่ะ
กูไม่น่าชมเลย
มึงชมมันทำไมอะ
นั่นดิ ดูดูดูเขาเล่นกันแบบนี้เขาเล่นกันแบบนี้ อุ้ย โอ้โอ้โอ้อย่านะอย่านะ
มีขวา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 
ปิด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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป แล้วมึงดูไอโฟนนะเข้าไปตลาดแล้วแต่ไปจ่ายตลาดนะ
ไม่ช่วยกูสักคนนี่
ไปไงวะน่ะโพ
เดิน
มาแล้วมาแล้ว
ไปเอา
อุ้ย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  แล้วก็ไม่ช่วยยิงสักคนเลยเหรอ
ไม่ช่วยแล้ว
กูสารต่อการเดียนเอง
เอาเลย
Spike down mid.
สารต่อ
Last player standing.
เฮียโฟจะตายโดยไม่รู้ตัวเชื่อกูเปล่า
หลัง ขวา
I got the spike.
จักกระสุนจักกระสุนจักกระสุน
กูไม่มีพุ่งไงถ้ากูมีพุ่งกูพุ่งไปแล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เชื่อมัน มันแถบใส่เพื่อนเลย
ดูโฟ
เฮ้ยทำไมเลข4ทีมเรามันเยอะอย่างนี้ คิวเดสมึงเห็นไหมเนี่ย4 4 4 4 4นี่
กูคิวกูศูนย์เลยไงเดี๋ยวกูล็อกเองโฟ
เฮ้ย
โฟมึงเปิดตีไปเลยเดี๋ยวกูล็อกให้
ชื่อล็อกไข่เดี๋ยวกูโคตรเกลียดเลย
เฮ้ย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 
ล็อกอยู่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  ไม่เกี่ยวนะนี่กูไม่เกี่ยวนะ มึงล็อกไม่ได้เองนะ
ออกมามึงออกมาคือมึงตายอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ โอ้เหี้ย
สไปอ่ะ สไปอ่ะ
ไม่มี
ใครเล่นแล้วไม่มีใครเอาแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาอยู่นี่
ต้องจริงด้วยสัส คุณว่าเกมผีอ่ะ
สะดุ้งเลย
30 seconds left.
โอ้โหไอ้เหี้ย
Spike down A.
มึงมามึงมาไอ้เหี้ยมึงมามึงมากูบายกูบาย
Plant the spike.
แพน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 
แพนดีเหี้ย
ไอ้บอสแพน เออนั่นแหละสวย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 
หายละชิบหายละ
เอา เฮ้ยนี่อยู่ เฮ้ย
เอาขวาไม่มีใครดูอ่ะเอลทำไรอ่ะ เอลทำไรอ่ะ
ในซ้าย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 
ไซไซเอลไซ
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Last player
โอ้โหไอ้
ไอ้นางโง่นี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมีปลาทูด้วย
ปลาทู
ปลาทู
ปลาทูได้เข่ง
ปลาทูตาย
ไม่นะปลาทู
แบบเกมแบบสมจริงไงจับปลาทูมาเปี้ยงใส่กัน ก็วิ่งไปสิเหี้ย
ไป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  มาลัชลัช
ได้เลย
ลัชลัชกูลัชเอง
เราเนี่ยคุณจะทำ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วเสือกชุบอีก
Player standing.
โอเค
เราเนี่ยคุณจะทำ
ลัชเอ้ยลัช
Look your enemy in the eye. It helps with accuracy.
เอาจริงละ
ชอบอย่างเลยคำนี้เนี่ย
กูเองคนล็อกอยู่
เฮ้ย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 
พลิกมีดเองกูพลิกมีดเองกูพลิกมีดเอง
ไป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 บีไปบี
แล้วเอาแล้วเกโอก็อยู่กูแล้วไม่ยิงกู
เอา
เชี่ย อะโธมึงเดินมาก่อนแล้วทำไมกูมึงไม่โดนยิงปะ
ไอโฟตลาดตลาดตลาด market market
มาเก็ตสองตัวมีอีก
อุ้ยแล้วกูสลับปืน ทำไมเอ้ากูสลับปืนทำไมเนี่ย
Last player standing.
เก็บเป็นพกเฉย
เอ้าไอ้เหี้ย
มี
One enemy remaining.
เอ อ
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกตัวหนึ่ง
มีตัว
ตลาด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 
เป็นหัว
มึงไปไหนล่ะ
<laughs> โดนสูบไป
ธรณีสูบ กูจริงละแต่นี่กูเก็บเอ็ด
<laughs> เอาจริงเลย
ตัวกูเองไม่ต้องกูเอง
เออนั่นแหละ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 เออเออ
ไอ้เหี้ย
Spike down mid.
กูยิงกูล้ม56ไอ้เหี้ย
เฮ้ย skin ปืนสวยดีนี่หว่า
กูวิ่งเข้ามาเลยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งไปทำไมเนี่ย
กูวิ่งเข้าไปเลยมึงดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้อมมันอ้อมหลังไอ้เหี้ยมันอ้อมหลังอ้อมหลังเอาพ่อมึงเลย
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเคโอ
กูวิ่งเข้า
Spike down. Defender spawn.
สู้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 
One enemy remaining.
อุ้ยโอ้วันช็อต อีกนัดนึงอีกนัดนึงอุ้ย ใน กูสารต่อย
เอา
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
เก็บสีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังหลังมาหลังมาหลังมาไอ้บอสขวาขวาขวานี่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 
ได้ได้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ว่ามึงเก็บสีแล้วชุบกู ไปอยู่ตรงนี้ตัวนึงอยู่ตรงนี้ตัวนึง
Chamber นะ Chamber นะเมื่อกี้กูยิงโดนไป
ล็อกอยู่เพื่อนล็อกอยู่เพื่อนล็อกอยู่เพื่อนล็อกอยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละไปเลยไปเออล็อกโดนล็อกอะ
ว้าว
เอา
ไอ้เชี่ยมาทางขวา
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
อีกนัดเดียวนัดเดียวสวย
เออไอ้ Chamber มึงมาดิมึงมามึงมาฮะ มึงยังไง
ว้าไปแพนเลยว้าไปแพนเลยว้าไปแพนบีเลย
Last player standing.
เก็บวันนี้ดิเก็บวันนี้เด้อ
ไปปืนนี่แหละ
ไอ้ใจเอ๋ตัวเองข้างหลังโหมีด
ในขณะนั้นเอง อย่านะโว้ เฮ้ย ไม่
เฮ้ยไปเล่น smoke ไปเล่นใน smoke เชื่อกูไปเล่นใน smoke
ไม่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 
เชื่อกูดิ
นี่นี่นี่
ว้า
fake เสียง fake เสียง fake เสียงเขา
หลอกด้วย
อ่า
One enemy
ดู
อุ้ย
remaining.
ดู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 เขาเรียกว่าการ
ชา
fake เสียง ดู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  มันกลัวแล้วมันกลัวแล้วมันกลัวแล้ว
มันพีออกมา
จะเอ๋ตัวเอง
ให้เหลือ
เฮ้ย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 
เออ
ไปยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำ
ไม่อยู่เอากระสุนหมดกระสุนหมด
หมด
Switching sides.
Oh my, you are a force of nature.
จะซ้ำศพแล้ว จะซ้ำศพแล้วชีวิตมันยังอนาถาเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
กูยังโสดอยู่เลยอย่า
11
ไปสู่11ก็มาเลย
11แล้วอ่ะ เนี่ยกูแต่กูเล่น Valo พอกูเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยป่ะฟูเหี้ยกูลบเกมทิ้งเลย กูทิ้งละ
เฮ้ยมันมา B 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 มา B
เบียร์เบียร์เบียร์กูเองกูเอง
B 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 มันเก็บ op มันเก็บ op อยู่
เฮียไอ้เฮียตายได้ไงวะ
เฮ้ย
แล้ว
กายเฮ้ย
ไม่ใช่ปืนอะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ตายแล้ว
หาปืนอุ้ยเชี่ยมันเข้าไทยแล้วมันเข้าไทยแล้ว
มาหลังบอกว่ามาหลังบอกว่าอย่านะอย่านะ
ไม่มาไม่มา
เฮ้ยปิดสโมคครับไม่ให้มา
บอสฮิวกูไอ้บอสมึงฮิวกูดิ
โผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อยกูไม่เห็น
โอ้ไปไม่ได้
กูโผล่เองกูโผล่เองนี่กูโผล่เอง
โอ้ย-85 -85 -85
เอ้ายิงไม่โดน
ไม่ตายให้รู้ไปไม่ตายให้รู้ไป
Remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
Last player standing.
เออ
This is
กูได้2 คิวเลยนางงูมาดิ
ฝึกได้
น่าดีใจจังเลย
I'm amped. Let's go. I got things to do.
กูบอกแล้ว กูเป็นฝ่ายการพวกเอาจริงไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยคุยไอ้ขี้แพ้สัตว์
โอ้ย
ไปไปไปมึงลบเกมทิ้งไปไปไป
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
We can win this guys. It's okay.
อุ้ยอุ้ยมีคนยิงผ่านหัวกูไป
ตัดผมไหมตัดผมเฮ้ยเฮ้ยเป็นล้านเลยเป็นล้านเป็นล้านเป็นล้านเอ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 
เป็นล้านเลยพี่
เอเอเอเป็นล้านเลยเอเป็นล้านอุ้ยโอ้ยอย่านะอย่านะ
Reloading.
มิดอยู่มิด
Here.
อยู่เอนี่แหละ
Reloading.
มิดโลไรเหี้ยไม่มี
ไป เอา
มาหน่อยมาหน่อย help help อุ้ยมีมิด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 
แชมเบอร์ mid นะแชมเบอร์ mid แชมเบอร์ mid โอ้ย
เวง
โดน skill เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โดนไพ่
โดนใบไม่ให้พูดครับ
เชื่อพาคอโลซีตัวของ
เฮ้ยหลัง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 
Spike planted.
หลัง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 
หลังหลังกูเองกูเอง
มากูเองกูเองกูเอง
กูเองกูเอง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย
ไอ้เอ๋ไม่มี
Reloading.
เจอเยอะแล้วไม่เจอ
ไปไหนแล้วไม่รู้ ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมึง
One enemy remaining.
เฮ้ยมันมาหลังมาหลังมาหลัง
ข้างหลังข้างหลังกูเลยกูเลยกูเลย
กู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 เฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นกับเวลากูเล่นกับเวลากูเล่นกับเวลาเออ
โอ้ชนะ
สวยครับสวยสวย
โอ้
What would you all do without me?
มันกลัวแล้วมันกลัวมันกลัวมันกลัวมากมันกลัวมาก
This place is nice, but not nice enough to do. For you.
เออ
นี่ไงรออยู่ให้มึงไง
ถ้าหากว่าไอ้ไปละถ้าหากว่ามันไปก็ตายแล้ว
มันมีตัวเดียวนะ
เออตัวเดียวอะไรหลายตัว
ช้าเล่นช้าเล่นช้า
กำลังจะแตกบอสมันกำลังอยู่หลังกำแพงเชื่อกูดิ
อยู่นู่นอยู่นู่น
ไอ้เหี้ย การเดียนเยอะแยะใช่ไหมเลย
มีกี่ตัว
ตัวเดียว
One enemy remaining.
โทรัสกู
สวยงาม
Spike spotted B.
โทรัสกูตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเล่นการเดียนกันหมดเลยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
Even with numbers,
เอามันโหดไง
เหี้ยอะไรเล่นการเดียนกันทั้งเกมเลยสัตว์ ไอ้โฟรัสเคโอกูไอ้สัตว์
กูยิงแค่นัดเดียว
กูยิงไป130ไอ้เหี้ย
ยิงไปนัดเดียว
การทำ damage ครั้งสุดท้าย
แต่บีมกูยิงให้มึงนะ
มาแล้วกูมีพลังของ skin
เออไปเลยไปเลย
มันวออยู่มันไม่ได้
มันแค่เช็คมันแค่ปาเช็ค
มึงเช็ค mid เฉยเฮ้ยแต่มันก็ยังอยู่ mid อยู่อ่ะ
นี่ดู การ smoke
รอวอแตกหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเป็นล้านเลยเป็นล้านเลยเป็นล้าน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 
One enemy remaining.
โอ้ยอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นกูเองกูเอง
Spike down A.
กูเองกูเอง
ไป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 
โดนพีโดนพีโดนพี
โดนผีเฉยเลย
ตรงไหนอะ
อยู่ใน site ใน site
เออ
ใน
ไหนที่แปลว่ามีดอะ
I got your back.
ใน
Just, you know, from the front.
ชอบชอบจริง
แบบ ฟันเฮ้ย
ๆไนฝึกไนฝึก
พีกมากูตายเอ้ยไม่ใช่พีกมามันตายเลย
พี่มากูตาย
ที่มากูตาย
You want to play? Let's play.
Enemy spotted.
วอแม่ง
ปิดครับไม่ให้มาครับ
ไม่ให้เล่น
รอไปเลย ตรงไปเลยแล้วซ้าย
มิดมีมิดมีมิดมี
mid มี mid มีอยู่ mid มีอยู่
อย่ามันจะเข้า A จะเข้า A จะเข้า A นี่นี่นี่
ไม่ได้เล่นหรอก
ต้นไม้เหรอ
กูเองกูล็อกนี่อยู่กูล็อกนี่อยู่
ไอ้กู smoke กู smoke กู smoke
บีตัวหนึ่ง
มี mid อยู่นะ mid อ่ะ
มันจะเข้า B ป่ะมันจะเข้า B ป่ะเดี๋ยวดู mid ให้เดี๋ยวดู mid ให้ mid กำแพงแตก
เชฟอยู่เต็มเลย
โอเคโอเคโอเค
พี่อ๋อพี่อ๋อ
อยู่ตรงนี้จะเต็มไอ้เหี้ย
อยู่ mid
ตรงกลางเป็นลาดเลย
มึงก็มาเล่นมิดหน่อยดิ
เล่นไม่ได้ไปไม่ได้แล้วอยู่เต็มเลย
30 seconds left.
อะไรคือเล่นอะไรคือเล่นออฟสองตัวเนี่ย
กูสะดุ้ง
มันอยู่ mid มันอยู่ mid เฮ้ยนั่นไง
One enemy remaining.
แม่นแม่นน้อยแม่นแม่นน้อยแม่นแม่นน้อย
อยู่นี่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 ตัวท้ายอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อุ้ยไอ้นางโง่
ไม่ใช่ซ้ายแต่เป็นขวาต่างหาก
10 seconds left.
ไอ้เชี่ยกูนึกมันวิ่งไปซ้าย What the fuck โฟ
ยังไงครับแล้วทีนี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
เออ เฮ้ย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 
ไอ้อะ toxic ไอ้เหี้ย toxic ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันพิมพ์ toxic ก่อนมึงเห็นป่ะ
เดี๋ยวกู report มึง
easy อ่ะมึงเห็นป่ะมึงเห็นมันพิมพ์ easy ป่ะ
อ๋อเออ เห็นไหมนี่
จุดจุดจุดเนี่ย
toxic
เฮ้ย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 
บอลยังไม่ชนะยังไม่ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย34
โอ้โห
โซกู ไอ้เหี้ย หัวกูจะปวด
ไม่ต้อง
ไม่รู้ กูปากเก่งเดียวดิเหี้ย skill เล่นไม่มีมีแต่ skill ปากเอาไอ้สัตว์นั่นหนังหี กูไปเช็คดิ กูพร้อมยิง
มึงเป็นฝ่ายการมึงไม่ได้เป็นฝ่ายบุก
เดี๋ยวกู
เอ้า
ไอ้เชี่ยนี่เดิน
กูมาแล้ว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 
เออนั่นแหละนั่นแหละสวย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 อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดูทางนี้อยู่ดูทางนี้อยู่ดูทางนี้อยู่ ทางขวาอยู่
นี่นี่นี่ smoke smoke A smoke A
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย นู่น
อยู่ห้องกระจกอยู่ห้องกระจกอยู่ห้องกระจก
One enemy remaining.
โฟห้องกระจกโฟ
ข้างบนใช่
เออข้างบน
ข้างบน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 
กูเองกูเอง
เออเอาเลยเอาเลยซ้ายซ้าย เฮ้ยมันลงมาล่างมันลงมาล่างมันลงมาล่างลงมาล่าง
Last player standing.
เชี่ยเก็บเห็ดข้างบน
30 seconds left.
ข้างบนเนี่ย เรียบร้อย
ตาย
ตาบอดไปเลย ตาบอดไป
เจ็บปวดอะเจ็บปวด
เย้สวยจัดบอล
Spike down mid.
สวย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 เก็บไปสองเก็บไปสอง
สามสองเออเฮ้ยกูเองโฟโฟไม่ต้องเก็บหรอกเสียงอะไร้สาระไอ้เหี้ย
ไปเลย
One enemy remaining.
นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ย
กูไม่มีผลงานอะไรเลยเนี่ย
ย่อดิย่อย่อใส่ศพดิย่อดิย่อย่อ
เชี่ยแต่มันเล่นกับการเดียนมองไป การเดียนสองกระบอก
กูไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย มันเปลี่ยนจากกระเด็นเป็นอันนี้ละโฟ ชาลีฟ มันแย่กว่ากระเดียนอีก
เชี่ยแล้วโซว่ามัน ซ่อมเกมเลย
เออเพราะว่าเขากลับมาเราแพ้เลยนะ
โซว่ากลับมามันไม่กลับมาแล้วเว้ย
เผลอๆแบบอาจารย์เอตัวเองกลับมาแล้วนะ
ในขณะนั้นเอง no way to run
12ใช่ไหม
กูไม่เคยเล่นมิดทั้งนั้น มันไม่คิดจะมาพีคบีบ้างเหรอวะ
อ้า มันก็อยากจะคงอยู่มิด
เราไม่ต้องพีคทักอย่างนะรอมาเล่น
smoke B smoke B
เดี๋ยวกูดูพีให้เดี๋ยวช่วยดูเฮ้ยมา
เฮ้ยมาเข้า B มาเข้า B มาเข้า B มาเข้า B
Here. Here.
ยังไม่เข้าไอ้เหี้ย
มันอยู่ mid มันอยู่ mid มันอยู่ mid
mid
Chamber 70. Chamber 70.
You want to play? Let's play.
โอ้โหหยอกนัดเดียวจะสู้หลายนัดได้ไงวะหยอก
สามตัวเลย
เออนั่นแหละเออเออ you are powerless เหรอฮะ
กูเอาจริงไอ้เหี้ย
ไอ้กูขอปืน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 เออนี่ไง
We got this.
กลัวแย่งปืน
เอา skin ใหม่
ไหนรู้หน่อย
เฮ้ย skin ใหม่
เอามาดิโยนมาดิ
นี่คือเฮีย
เอาอยู่นู่นเอาอยู่ไหน
เอาไปเอาไปเอานี่ไงอยู่ตีนมึงเนี่ยเออเอาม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 า
โอ้ดูดิ
เก็บจากศพกูซะอย่ามองกูนะมึง
รวยไหมสวยไหม
เฮ้ยไหนโอ้ย skin ใหม่ skin ใหม่
เชี่ยบอล
เฮ้ยเอออุ้ย skin ใหม่อย่างแรง skin ใหม่อย่างแรง
B.
ใน spike down ใช่ไหมกู smoke เต็มไปก่อนแล้วกูก็บาย
เหี้ย
Reloading.
ใช่มิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงหิวไอ้ใครอะเมื่อกี้มึงความหิวไอ้ใคร
ไม่ได้ฮิวไม่ได้ฮิวยังไม่ได้ฮิว
spike มัน drop เหรอ
For you.
เฮียดิ
มึงก็แค่หิวแค่นั้นแหละ
ระวังมิดระวังมิดนะ
มันย้ายไปแล้วมันย้ายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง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 
มายังไงวะเนี่ย
ตรงนี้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 
โผล่ชบกูดิเลน่ารีไวมี
One enemy remaining. Spike down A.
ชุบกูหน่อยดิ
ไปดาวเอผิดครับไม่ให้มา
เจรีไวมี
เจ็ดหรือไวมี
จริงเลยที่ขวาใส่ของมึงเรียบร้อยแล้ว
ปิดไม่ให้หมดอะ
30 seconds left.
ไม่ให้มาครับเฮ้ย ทุกคน
ไอ้เบอร์ชอบเลยกวนตีนนะเว้ย
ทุกคนระแวง
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
นั่นโอ้
โอ้ยโอ้ย
ไม่จำเป็นต้องใช้
ได้ comeback แล้วเหรอ
อ้าวแล้วกูกลายเป็นที่โลเฉยเลย
เชียร์กูกลับมาแล้ว
กลับมาเยี่ยเลยสกอร์เท่าเพื่อน
กู assist เยอะกว่าหนึ่ง
ว่าขอปืนมามีตังค์เฮ้ยมึงเอาปืนใหม่ไปดีกว่าเอาปืนใหม่
เอามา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 มึงอยู่ไหน
เฮ้ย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 
กูจะเล่นสเปกเตอร์
มาดิเดี๋ยวกูจะ smoke mid กูจะ smoke mid ก่อน
รู้สึกสงสัย
ตรงนี้แล้วก็สมองตรงนี้
พลังมันเอ่อล้นออกมา
ชอบจริงๆเลย เออนั่นแหละ กูไม่น่าชมเลย
อ้าว
ลองโอน
ช่วย
I will revive you
เจ๊เค มันจะรีไว้ยังไงว่ามึงอยู่ตรงนั้นน่ะ
ถ้าเกิดกูไม่ตายอะนะ
เฮ้ย
ว่ามันอยู่มิดชม
ไปชุบเลยไปชุบเลยกูกันไม่ให้กูกันไม่ให้ เฮ้ย นี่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 มาสมองอะไร สมองอะไร
One enemy remaining.
ไม่ยังไงหัวแตกไปดีนะโง่
Spike down A.
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
รู้สึกถึงพลัง
นี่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 
รู้สึกถึงพลังรู้สึกพลัง
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเออไปเลยไปเลย
เดี๋ยวไปไม่ได้เชี่ยไฟ กูฮิวตัวเองพร้อมกับวิ่งไป
มา
กระโดดไม่มี
เอ้าเหี้ยหาย
เนี่ย
เออ
ไอ้เชี่ยโฟลัสกู
มันจบไง
อื้อหือสวยดีว่ะ
โฟลัสกู
Point.
easy เฮียอะไรวะ easy
ก็ easy easy ไง
ยิงไป180ทำไมกูยิงไม่ได้อะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย toxic เหรอ
เฮ้ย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 
บอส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 
เร็ว
บอส บอสฮิวกูดิ
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวต่อ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
ยังพูดไม่ทันจบเลย
เออ เออ
Down B.
11 11 1 1 1 1 1 1 1บีมบีมโลแล้ว1 1 1 1 1
One enemy remaining.
Return to dust.
ไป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  เอ้าไอ้เหี้ย
ผมอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตรงไหนวะ
Your duty is not
นี่นี่นี่
เฮ้ยจะชุบกูตรงนั้นไอ้เชี่ยบอส
เว้ง
They were not good enough.
โลเนื้อ
Defenders win.
Now to mend what we have.
โลเนื้อ
อีไซ
โอเครู้จักตัวล่อไหมนกต่ออย่างเงี้ยนะ
นกต่อ
ไอ้เชี่ยบอสคนเด็กเหี้ยแล้วไม่ชุบกู
โลมนุษย์ไง